สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวนะครับ วันนี้ก็มาแจกนะครับ แจกพิณนะครับ เป็นพิณทางภาคอีสานนะครับ ก็ ใช้เวลาในการทดลองก็หลายหลายหลายวันพอสมควรนะครับ กว่าจะทำออกมาเป็นพิณให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้ไปใช้กันนะครับ ก็ วันนี้ผมจะทดลองให้ฟังเลยนะครับ แล้วยังไงผมจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้โหลดไปใช้กันนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ฟังนะครับ ผมจะใช้ Xdim นะครับ เวอร์ชัน Hard Rock นะครับทดลองให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ คำว่าลายพิณแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมจะบายพาสไปก่อนนะครับ ผมจะบายพาส เสียง ทั้ง อี คิว ทั้ง เอ่อเอฟเฟกต์ไปก่อนนะครับ ผมบายพาสไปก่อน แล้วเดี๋ยวผม เล่นไปประมาณสัก สัก นิดหน่อยสักครึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสริมเอฟเฟกต์แล้วก็ อี คิว เข้าไปนะครับ เพื่อให้เสียงมัน smooth มากขึ้นนะครับ ก็ สมมติว่าถ้าเราเราเราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เนี่ย มันก็จะเหมือนเสียงพิณที่ที่ทางภาคอีสานเขาเขาเขาดีดกันนะครับ เขาดีดกันดีดเสียงเพียวๆนี่แหละนะ มัน มันจะออกเสียงป่องๆนะครับ มันจะไม่เพราะนะครับ ก็เป็นเสียงพิณธรรมดานี่ครับพิณติ้ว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 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใส่พวกเอฟเฟกต์ใส่ pressure flusher เข้าไปนะครับ มันจะ เพราะขึ้นมานะครับ จะเพราะขึ้นมา แล้วก็ทางนั้นทางนี้อยู่ที่ MIDI ที่อาจารย์ ทำ MIDI นะครับ ทำไว้ด้วยนะครับว่าอาจารย์ท่านไหน ที่วาง เวลาลูก คลอสายอะไรพวกนี้นะครับวางดีไหมหรือว่า อาจารย์ท่าน ทำ MIDI ออกมาดีไหมนะครับ เพลงไหนที่ MIDI พิณ เสียงดีนะครับที่เขาทำมาดีๆนะครับ แล้วเรานำพิณตัวนี้เข้าไปไปไปเล่นนะครับ มันจะเหมือนพิณเป๊ะมากนะครับ เหมือนพิณโปร่งเป๊ะมากนะครับ แต่เพลงไหนถ้า ถ้าทำออกมาไม่ดีหรือ MIDI เพลง MIDI อ่า อ่าเพลงไหนที่ทำออกมาไม่ดีนะครับ ก็ก็ลดหลั่นกันตามนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ฟังเลยนะครับ ฟังนะครับฟังนะครับฟัง อ่าแบบนี้นะครับ แบบลูกกรอแบบนี้นะครับ อ่าเอาแบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าถ้าลองลองยาวจะไม่ได้นะครับ ลองยาวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ เสียงพิณนี่ สมมุติถ้าเราถ้าเรา ได้อ่า MIDI พิณที่ที่ดีๆหน่อยนะครับ เรามาปรับ พวก flunger พวก reverb พวกนี้เข้าไปนะครับ เสียงจะเพราะมากนะครับ เสียงจะเพราะมากแล้วก็เออผม เกือบลืมนะครับ เกือบลืม มีพี่น้องนะครับท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าอาจารย์ผมอยากจะได้ โปรแกรมนะครับ อยากได้ โปรแกรมนี่แหละคือมันมีเป็นโปรแกรมหรือเป็นเทคนิคยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือผมอยากจะ รีโมทนะครับ ระหว่างมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเราเนี่ย รีโมทกับคาราโอเกะนะครับ Xdream คาราโอเกะเนี่ยทำได้ไหมได้ครับ แต่ท่านบอกว่า ผมพยายามทำมาแล้วครับอาจารย์ ยังไงก็ไม่ได้ครับเนี่ยท่านบอกว่างี้ ยังไงก็ไม่ได้ แล้วมันมีวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ทำคลิปให้คลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปนี้ไปนะครับจะเจอกันคลิปนั้นนะครับ ผมจะทำให้นะครับพร้อมวิธีทำนะครับ พร้อมวิธีทำ สามารถรีโมทได้เลยนะครับ แล้วก็พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้เวลาผมมีปลั๊กอินหรือ ความรู้อะไรต่างๆ แม้กระทั่งซาวด์ฟ้อนหรือแซมอะไรต่างๆ ผมจะมาแจกให้ท่านแบบฟรีๆนะครับ แบบไม่มีกักนะครับ ใช้กันแบบฟรี แล้วก็ พิณตัวนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านสามารถ ถ้าเราเรียกภาษาบ้านๆเราก็เขาเรียกว่ายำนะครับยำซาวสามารถนำพิณตัวนี้นะครับเข้าไปยำเก็บไว้ในซาวฟอนของท่าน ได้นะครับก็ คลิปในการยำซาวฟอนทำยังไงหรือการเทคนิค ลดเสียงซาวฟอนยังไงก็ให้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังผมที่ผมได้ทำลงไปนะครับวันนี้ ผมขวัญชัยซาวนะครับยังไงก็ต้องขอจากลา พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับหรือเราเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ